สวัสดีครับ ผมจาตี้จากช่อง Compare Thailand นะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังทำคลิปเกี่ยวกับสงครามเหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบป้องกันขีปนาวุธข้ามทวีป เป็นระบบที่ทำหน้าที่สกัดกั้นขีปนาวุธข้ามทวีปในช่วงสุดท้ายของการเคลื่อนที่ของขีปนาวุธ ระบบนี้ประกอบด้วยเรดาร์ ANTY-2 และฐานยิงขีปนาวุธสกัดกั้น แบบโจมตีเดี่ยวเพื่อทำลายขีปนาวุธข้ามทวีป ภายในหรือภายนอกชั้นบรรยากาศ บ้านเราเถียงกันเรื่องผลประโยชน์ยังไม่จบ บ้านเขาจะรบกันนอกอวกาศแล้ว THAAD ถือเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธพิสัยไกล BMDS ของสหรัฐ โดยครอบคลุมพื้นที่ป้องกันกว้างกว่าระบบแพทริออตและทำหน้าที่เป็นฐานรองรับให้กับระบบเอจิส BMD และ GMD จากนอกชั้นบรรยากาศ ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการป้องกันขีปนาวุธพิสัยไกลได้ดี การพัฒนา THAAD เพื่อตอบสนองต่อคำเรียกร้องของรัฐสภา ให้มีระบบสาธิตการต่อต้านขีปนาวุธขั้นสูง ที่สามารถใช้งานได้จริง กองทัพบกจึงได้เริ่มพัฒนา THAAD ซึ่งเข้าสู่โครงการพัฒนาโปรแกรมและลดความเสี่ยง ในปี 1992 กองทัพทดสอบต้นแบบครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายน ปี 1995 กองทัพพยายามทดสอบการสกัดกั้นของระบบ THAAD ครั้งแรกแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ การทดสอบต่อเนื่อง 5 ครั้ง ซึ่งจัดขึ้นในปี 1996 ถึง 1999 ก็ล้มเหลวเช่นกัน โดยส่วนใหญ่เกิดจากข้อบกพร่องด้านการควบคุมภายในการผลิต แม้ว่าในที่สุดจะประสบความสำเร็จในการยิงทดสอบหลายครั้ง ในเดือนมิถุนายนและสิงหาคม ปี 1999 กองทัพบกก็เลือกที่จะออกแบบใหม่ และผ่อนปรนข้อกำหนดในการสกัดกั้นเป้าหมายที่ระดับความสูงต่ำกว่าเดิมลงมาอีก ต่อมา THAAD ได้เข้าสู่แผนกวิศวกรรมและเข้าสู่สายการผลิตในเดือนมิถุนายนปี 2000 ต้นแบบ Interceptor ของ THAAD ได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีระบบควบคุมเวกเตอร์แรงดันขับที่ทรงพลังยิ่งขึ้น และระบบเปลี่ยนเส้นทางอัตโนมัติ คอมพิวเตอร์ที่ได้รับการปรับปรุง ระบบเอวิโอนิกที่ง่ายขึ้น THAAD EMD ผ่านการตรวจสอบการออกแบบที่สำคัญในเดือนธันวาคม ปี 2003 และระบบเรดาร์ชุดแรกถูกส่งมอบในเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2004 ส่วนประกอบของ THAAD ประกอบด้วยส่วนประกอบหลัก 6 ส่วน ได้แก่ 1 ห้องโดยสาร 2 ท่อยิงมิสไซล์ 3 ตัวจรวดมิสไซล์ 4 เรดาร์ 5 ระบบควบคุมการยิง 6 ยานปล่อยขีปนาวุธ ระบบจรวดสกัดกั้นของTHAADมีความยาว 6.2 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 0.4 เมตร และมีน้ำหนัก 662 กิโลกรัม เมื่อปล่อยตัวขีปนาวุธรุ่นนี้ประกอบด้วยบูสเตอร์เชื้อเพลิงแข็งเดี่ยว ขั้นตอนเดียว บูสเตอร์ของขีปนาวุธรุ่นนี้ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ และใช้เชื้อเพลิงโพลีบิวไดทาอีน ใช้ระบบเวกเตอร์แรงขับเพื่อควบคุมเปลวไฟที่อยู่ด้านหลัง เพื่อความเสถียร ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุผสมและใช้ระบบติดตามแบบอินฟราเรดที่มีระบบกันสั่น เพื่อติดตามเป้าหมายในระยะสุดท้ายได้แม่นยำมากขึ้น หลังจากเข้าใกล้เป้าหมายด้วยบูสเตอร์หลัก THAAD จะแยกออก และใช้เครื่องขับดันเบี่ยงที่ขับเคลื่อนด้วยไฮดราซีน เพื่อเคลื่อนที่ในวิถีสุดท้ายเพื่อพุ่งชนเป้าหมาย ระบบTHAADป้องกันเป้าหมายในรัศมีความสูง 150 ถึง 200 กิโลเมตร ต่างจากระบบป้องกันขีปนาวุธอื่นๆ THAADสามารถสกัดกั้นเป้าหมายที่อยู่ในชั้นบรรยากาศ และนอกชั้นบรรยากาศได้ ฐานยิงของระบบTHAADระบบTHAADนั้นใช้รถบรรทุกยุทธวิธีเคลื่อนที่หนัก 4 เพลาเป็นหลัก โดยแต่ละระบบสามารถบรรทุกมิสไซล์ได้ 8 ลูก ซึ่งบรรจุในท่อยิงยาว 6.6 เมตร แต่ละเครื่องใช้เวลาในการบรรจุกระสุนใหม่ 30 นาที THAADใช้ระบบเรดาร์ตรวจการพกพาของกองทัพเรือ ANTYP2 เพื่อตรวจจับและติดตามขีปนาวุธของศัตรูในระยะ 870 กิโลเมตร ถึง 3,000 กิโลเมตร เรดาร์สามารถนำไปใช้งานได้ 2 โหมด คือ โหมดด้านบน ตรวจจับระยะสูงจากพื้นดิน โหมดด้านหน้า ซึ่งจะตรวจจับขีปนาวุธในช่วงที่กำลังจะยิงขึ้น เพื่อส่งสัญญาณไปยังระบบป้องกันขีปนาวุธระยะกลางที่อยู่ใกล้ก่อน เพื่อสกัดกั้น ถ้าระยะกลางไม่สามารถสกัดทัน ก็จะส่งข้อมูลการติดตามและการยิงสลับTHAADที่อยู่ในระยะขั้นสูงต่อไป เรดาร์ ANTPY2 ประกอบด้วยระบบย่อยหลัก 4 ระบบได้แก่ เสาอากาศหลัก หรือหน่วยอุปกรณ์เสาอากาศ AEU หน่วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ EEU หน่วยอุปกรณ์ระบายความร้อน CEU และระบบพลังงานหลัก PPU AEU เป็นองค์ประกอบหลักของการส่งสัญญาณและทำงานในย่านความถี่ X-band ความละเอียดในการทำงานที่สูงทำให้สามารถส่งสัญญาณการโจมตี และเศษซากได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบที่ติดตั้งบนรถพ่วงมีเสาอากาศแบบแบ่งเฟสขนาด 9.2 ตารางเมตร พร้อมโมดูลเสาอากาศที่มากกว่า 25,000 โมดูล รถพ่วงอีก 3 คัน ได้แก่ EEU CEU และ PPU ทำหน้าที่ควบคุมประมวลผลระบบหล่อเย็น และระบบไฟฟ้าที่จำเป็นเพื่อดำเนินการต่อ เสาอากาศและระบบอิเล็กทรอนิกส์เชื่อมต่อกัน ครบองค์ประกอบของการยิงTHAADเชื่อมต่อด้วยสายเคเบิลใยแก้วนำแสง ระบบหล่อเย็นช่วยทำความเย็นให้กับระบบไฟฟ้า และระบบเรดาร์ย่อยอื่นๆ ระบบควบคุมการยิงและการสื่อสารของ THAAD ส่วนประกอบการควบคุมการยิงการสื่อสารทำหน้าที่ควบคุมปฏิบัติการการข่าว และส่งต่อข้อมูลการควบคุมการยิงไปยังองค์ประกอบอื่นๆ ของกองกำลังผสม ระบบที่เรียกว่า Tactical Station Group ประกอบด้วย Tactical Operation Station พร้อมสถานีปฏิบัติการ 2 แห่ง ล้วน Control Station ซึ่งประกอบด้วย Data Link ไร้สาย อุปกรณ์เครือข่าย และการเชื่อมต่อผ่านสายเคเบิลใยแก้วนำแสง ระบบเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อควบคุมการปฏิบัติการการยิงของขีปนาวุธและถ่ายโอนข้อมูลการควบคุมการยิงจากเรดาร์ ANTPY2 ไปยังเครือข่าย Command Control Battle Management ที่ใหญ่กว่า ระบบป้องกัน THAAD ไม่มีการติดหัวรบระเบิดทำให้สามารถบินขึ้นไปสู่ระดับความสูงได้อย่างรวดเร็ว และยังใช้พลังงานจลน์ ซึ่งเกิดจากมวลของขีปนาวุธที่เคลื่อนที่เข้ามา นั่นหมายถึง THAAD จะทำลายเป้าหมายที่เข้ามาด้วยการชนกับเป้าหมาย แทนที่จะระเบิดใกล้หัวรบนิวเคลียร์ที่กำลังเข้ามา แต่ THAAD ไม่สามารถป้องกันอาวุธขนาดเล็กและเรียบง่ายกว่าได้ เช่น โดรนกลุ่มก่อการร้ายต่างๆ อย่างฮามาสและฮูตี ใช้เนื่องจากโดรนมีขนาดเล็ก และไม่ได้บินเข้ามาจากระดับสูงสำหรับราคาของระบบ THAAD 1 ชุด อยู่ที่ 1,000 ถึง 1.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 3.3 หมื่นล้านบาทถึง 60,000 ล้านบาทนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่ความต้องการของผู้ผลิตนะครับว่าจะออกแบบแต่ละรุ่นเป็นอย่างไรนะครับสำหรับระบบ THAAD นะครับ ก็ยิงได้ในระยะไกลนะครับ สกัดในขั้นสุดท้ายของการต่อสู้นะครับนะก็คือความหวังสุดท้ายแล้วนะครับถ้าระยะที่ 3 แล้วก็อันตรายมากนะครับ จะต้องชนให้ทันนะครับ ถ้าชนไม่ทันก็โอกาสที่จะร่วงตกลงมาในพื้นดินสหรัฐก็มีนะครับอันนี้อันตรายต่อประชาชนนะครับ ก็คิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับว่าผมทำคลิปมีประโยชน์มีสาระนะครับนะก็กดติดตามกดรับชม กดฟัง กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะถ้ามีผู้ติดตามมีคนให้กำลังใจมากๆนะครับผมก็จะทำคลิปออกมาบ่อยๆนะครับนะยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ